สวัสดียามเช้าจ้ะพี่น้อง พบกับช่องย่าสายป่านนะคะ มานา มาเบิ่งเถียงนาฝนตกเมื่อวานนี่ย้านพายุเอาไปบ่บ่บ่ได้เอาไปจ้ะยังคือเก่าหักเซจักหน่อย อันนี้ ปูสายป่านมาตัดฟืนพร้อม มาตัดต้นไม้ใหญ่ ฝนตก ใส่เมื่อคืนนี่น้ำบ่ทันอิ่มแห้งเบิดแล้วพี่น้อง ค่ะ ปูสายป่านดันเพิ่นดันไม้ขึ้นมาก็มาตัดเป็นฟืนไว้ ตัดฟืนไว้เนาะบัดนี้ <coughs> ซุมมันใหญ่ กองไว้หั่น บัดนี้ ตัดท่อนฟืนไว้ ถ้าใส่ ปลายมัน ไถสิแล้วล่ะเด้อค่ะ มันไถง่ายเนาะน้ำฝนตกมีมันลงทางไถเนาะ ไถเข้าไวเนาะ ตัดเป็น ไว้เฮ็ดฟืนท่อนไว้เถียง บรรยากาศอยู่ทุ่งนามาให้พี่น้องเบิ่งจ้า ทางนั้นเพิ่นก็มาเฮ็ดเถียง นาฝากกันเพิ่นก็มาเฮ็ดเถียงใหม่จ้ะ พู้นจ้ะสิซูมให้พี่น้องเบิ่งพู้นหม้องรถจอดพู้นจ้ะ นี่เถียงนาก็เซหน่อยหนึ่ง พอดีได้ฟืนเนาะ ได้ฟืนก็ล่างใส่กะล่างเถียงไว้ไว้อยู่ค่ะ จ้ะ เขาห่มก็ นี่จ้า รถไถคันนั้นที่ ส่วนขึ้นให้เนาะค่ะเนาะ วันใหญ่ยกบ่ได้พอดีรถไถเพิ่นมา ไถนาทงนี้ก็เลยให้เพิ่นส่วนขึ้นให้จ้ะ อืม ส่วนขึ้นคันไถนาก็พอดีเพิ่นได้ไถเลยเนาะค่ะ ต่อมันเลื่อยออก ใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ยกอดก็เกือบบ่ห่ม กิ่งออกมาบัดนี้ เป็นดันขึ้นให้เนาะพี่น้องเนาะ ดันขึ้นจากให้นะขึ้นให้จะรถใหญ่มาแกะเอาจ้า เรียบร้อย มันโค่นออกพี่น้องต้นแม็กใหญ่กับโค่น มันเงามัน รถมาดันให้เนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ พอดีพอยายอ่างแล้วมัดไถนาแล้วขนซอยพอดีพอดีเลย บ่ขนเจ้าก็บ่ได้ไถได้พ่อใหญ่เอ้ยพ่อใหญ่อ่างเอ้ย ขนดอกซอยกันเด้ จากลมแฮงบ่แฮงเนาะพี่น้องเอ้ยต้นไม้บากใหญ่ก็ล้ม พี่ล่ะ มันมาแต่ทางบันซอมเนาะ บันซอมบันแสกเสียหายไปเก้าหลังสิบหลังผู้เด้ ลมแฮงอยู่เด้ อ่ะคนพ่อใหญ่อ่าง แล้วก็ถ่ายรูปอ่ะเจ้า ทักทายยามเช้าพี่น้อง มื้อนี้มานะมาส่องเบิ่งนาพี่น้อง ลมพัดของไปน้ำไฮนาเต็มเลย เก็บท่อนขึ้นมาไว้จ้ะนี่จ้ะ ติดขี้ตมเต็มเลยสิ่งของอันไว้อยู่น้ำเถียงนาอย่าใจป่าน ลมพายุมาหมู่วานนี่พี่น้องเอ้ยบ่ายสามหมู่วานนี่ เฮือนเปิดไปเก้าหลังสิบหลังอยู่บ้านตาลบ้านย่าสายป่านเนาะ บางคนก็ ไปหลังคา อยู่บ้านนาซอมบ้านนาซอมบ้านแสนนี่เขาจะว่าไปหลายหลังเก้าหลังสิบหลังเนาะค่ะบ้านตาลก็ มีส่วนหน่อยเนาะค่ะสองสามหลัง หลังคาที่ว่าออกเป็นเฮือนเปิด สองสามแผ่นก็หลายหลังอยู่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ เถียงนาย่าสายป่านนี่หัน โย่จังน้อยจ้ะพี่น้องโย่จังน้อย เกือบปิว นี่ค่ะ น้ำหงกระแหงเมื่อละนี่ มาตัดต้นอันยูคาใหญ่ กับปูแสป่าน ต้นยูคาต้นนี้งวยลงพี่น้อง จะมาตัดลง เพิ่นกสิไถนาออกเนาะค่ะ นี่จ้ะ มันโงยลงเจ้าของเพิ่นว่ามาตัดออกให้แน่เลย ปูแสป่านก็เลยมาตัดออกจ้ะ โงยลงให้หน้าเพิ่น โงยลงหักลง รถไถก็สิถาไถอยู่ ตั้งไว้คือเก่าบ่ โค่นลงแล้วตั้งขึ้นไว้พี่น้อง จ้ะ พอดีอันจ้ะพี่น้อง หุงแล้วก็แห้งเนาะค่ะนั้นท่านได้อิ่มน้ำ เก็บท่อนออกจากทางเพิ่นนะคะ เพิ่นดันขึ้นมาทางเทิง ต้องพัดดีๆเนาะ ลมเย็นขนาดพี่น้องเอ้ย นกเอี้ยง ต้นจานต้นนี้ก็เหี่ยวและสิตายเลยพี่น้อง มันเฒ่าละ จ้ะ ท่านได้หว่านสิมาไล่ปั่นท่านได้ปั่น ได้ฟืนกล่องหน่อยหนึ่ง ตัดออกจากทาง รถไถ ได้กล่องหน่อยหนึ่งจ้ะ ถอนจุ่มหน่อยมาไว้สักก่อนจุ่มใหญ่แล้วสิเอารถเพิ่นมาแก่เนาะ ไถสิแล้วเลยพี่น้อง พ่อใหญ่นี่เราไปผู้เดียว เราบ่ได้ไปพร้อมหมู่ เพิ่นรับงานบ่หลายเนาะค่ะเนาะ ทงละสองไร่สามไร่ ไถนาเดินตาม งัดออกจากทางเพิ่น งัดขอนใหญ่มันขึ้นมา จากทาง จ้ะ เป็นไทยมือเสานี่พี่น้อง ไทยนี่ไทยมือเสานี่ค่ะ ลมพัดแห้งเลยได้จับหอนหมวกไว้พี่น้องเลย เลื่อยแล้วละหยุดไปทั้งเทียงก่อน ไทยมือเสานี่ก่อนบักใหญ่ก่อนขี้ไทย อันนี้ฝนตกมานี่น้ำบ่หงมันมันทันได้อิ่มเนาะค่ะเนาะ มันเป็นดินอยู่ มาเก็บปูกับบ่พอสิได้มา น้ำทันได้อิ่มคันน้ำนะให้น้ามีแม่สิได้เก็บได้ นี่ค่ะ นี่ เสียจักหน่อย ของตกลงมาเต้นเนี่ยสปันเก็บไปไว้ละ บันไดก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว เก็บสาดมาตากไว้ น้ำไหลเลยพี่น้องน้ำสระ ปลูกปักแตงกิ่งไว้พร้อมขึ้น เป็นปักแตงไทย ค่ะ ปลูกใส่เงาไม้ไว้ แต่ต้นในบักทั่วโคนเนี่ยขึ้นหลายๆกำลังแตกแน่แตกนอ พูนค่ะเขาเจ้าเมื่อล่ะ เทียงนานั่นก็ไปเทียงนาน่ะเพิ่นมาเฮ็ดใหม่ไป ค่ะทางรถแล่น จ้ะ ลม รถไถนาไถได้หากปั่นบ่ได้ มันเหนียว โอ้ เย็นขนาด ตำมะฮุ่งกินข้าว ลมพัดปลิวเบิ่ง เมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยค่ำละ สายป่านย่างออกก่อน อากาศยามแลง ทงยุทธา จ้ะ ถ่ายบรรยากาศยามแลงเพิ่ง ไถธงพุ่นบัดนี้ ออกเมื่อก่อน ได้กล่องหนึ่ง ตัดอีกบ่ ต่ำขึ้นอีก รถไถเหยียบยาน ทักทาย ช่วงจะกลับ เมื่อ น้ำกระหงอ้อเจาะอ้อแจะ เมื่อก่อน งาโทมตัวนี้ค่ะ อันแม่นหว่านแล้วแม่น หักใส่ข้าวแล้วเนาะ อันเด้เพิ่นดันขึ้นแล้วตัวหั้นได้
ดันแหลมดันขั้น จะเพชรขั้นขั้นแดน
ข้าวโป่งขึ้นปานว่าแม่นหว่านแล้วเนาะ เบิ่งงาหว้านี่หัก ลมแรงบ่แรง นกกด งาไม้ล้มทับทาง ฝนลมเมื่อวานนี่มางาอยู่คาน เพิ่นบ่เฮ็ดอีกบ่กระดุงเพิ่นปีนี้ อื้องาอันนั่นไหลทับน้ำเลย งายูคา เอาหน่อไม้ไฟไหม้ต่ออยู่นี่มื้อนั้น ยาวแล้ว ว่าคนมาหาเอาละ
ปคอ
หญ้าไม้หักระเนระนาดเลย ต่ออยู่ค่ะ นี่เขามาไถแหละนา ช่องนี้หาคนสิไถ รถไฟคันนี้พอ คันเมื่อกี้นี่แหละเนาะ ผู้เมื่อกี้เราไปพ่นเขาทุ่มนี่แหละเนาะ ไอ้น้าหวาง
เอาว่า คือมอง
ฮะ
หน้าตรงล่าง
อ่า ซุมตีหน้าลุงล้านหั่นเนาะ ยาสปันมาแต่นาแล้วกลับมาทำงานต่อเนาะค่ะเนาะ เพิ่นอันคุณหมอออกมา พ่นควัน ยุงลายบ้านนี่เพิ่นไข้เลือดออกนะคะ กับอสมเพิ่นคุณหมอเพิ่นออกเมื่ออสมเพิ่นรอหมอ
แต่ของไอ้แปะ ของนักเรียนยังแป๊บเดียวนึงยานี่เห็นบอก บ่ว่าได้ต้อง ฮะ ของเขาก็เติมสองร้อย
ทำงานเสร็จแล้วก็กลับบ้านนะคะ
เติมนี่ร้อยห้าสิบของเฮา
พ่นหมอกพ่นควันบ้านนี้ไข้เลือดออกค่ะ จ้ะ คุณหมอย่างออกไปละ
เออ
อืม
พอแล้วว่าคนไทยซื้อเออบอกจังสี่กันยังไข่ได้เบิดคนไทยกับคนไทยอสมเฮากับคนไทยอสมเลยตัวเฮาก็เป็นอสมเนาะ
กำลังโหลดแอปจ้า ไป แล้วล่ะบ่
แล้วแล้วถ่ายแอปก่อนเพิ่นยังเฮ็ดแอป
ยังยังหมุนอยู่ปิ้วปิ้วอยู่เดี๋ยวนี้ยังอยู่นิดนึง
บ่
ได้แปะซ้ำกับเน็ตใกล้บ้านเฮาบ่เน็ตนี่
ยังอยู่เต็มพุน ยังอีกนิดนึง
เน็ตใกล้กันมันละมุนซ่าส่งงาน ส่งงานจ้ะ
เต็ม
บัดนี้เฮาได้เฮ็ดซื้อลงไป
จะงานเพิ่นอยู่ทง
แล้ว
ไก่ยามแบบฝนก็สิมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ไปกลับบ้านอสมเรา เสร็จแล้วก็กลับบ้านนะ ได้น่ะ ฝนจะตกมาอีกแล้วนี่กลัวพายุมา ฟ้าเมื่อได้พายุสิมาอีกย่านนี่คือเมื่อวานนี่ ลมละเนละนาด นี่สีคือคือมาย่านรถพี่น้องเอ้ย สิออกเมื่อก่อนอสมกำลังส่งงาน นี่ค่ะ คือทางมาเนาะค่ะเนาะสมเพิ่นพวมมา คือมาอีกแล้วฝนจะตกอีกแล้วพี่น้องพันยามมาแล้ว มาเด้ออสมเอ้ย จ้า ตามก้นกันมาเนาะค่ะเนาะ คือว่าแปะพ่นหมอกควันเนาะค่ะเพิ่นไข้เลือดออก อาทิตย์ละเทื่อนะคะเพิ่นก็จะออกมาพ่นหมอกควันเนาะค่ะเนาะ เป็นอาทิตย์ที่สามแล้วค่ะ มารวมกับคุณหมอเพิ่นค่ะหมอเพิ่นออกมาจากทางโรงพยาบาล พ่นหมอกควันอยู่บ้าน คนที่ไข้เลือดออกเพื่อนเพิ่นจะอยู่นอกคุกค่ะ เมื่อวานนี่ฝนตกฟ้าลมมาก็แห้งแห้งเนาะบ้านยาสายป่าน คือมาอีกแล้ว วันยามก็คือมาอีกแล้วพี่น้อง จ้ะ ได้บรรยากาศ ทางมาให้พี่น้อง ฝนเนาะฝนจิตตกมาละ นี่จ้ะ คือมาแล้วฝนจิตตกแล้วไปไปไปก่อนอสม ไปก่อนถ่ายรูปหนู ตาน้ำหูให้นะ นี่จ้ะ น้ำ น้ำฝนตกเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะน้ำให้นา นาติดบ้านเพิ่น มันไหลบ่ทันมันก็แช่อยู่นี่นะคะ นึกว่าจะเลี้ยวนี้ นึกว่าสิเลี้ยวนี่บ่เลี้ยวบ่ เลี้ยวเส้นเทิงหรือเลี้ยวเส้นนี่ เอาอุดหนุนซื้อน้ำโคกคุณป้าก็จะกวดนะ คุณป้าซื้อน้ำโคกจะกวดนะ คุณป้าสีพายซื้อน้ำโค้กหน่อยจ้าอยากกินน้ำโค้ก โค้กแก้วนี่ก็ได้ แก้วใส่น้ำแข็งนะ เอาหนึ่งขวดค่ะคุณป้ามาอุดหนุนคุณป้าค่ะ หิวน้ำเย็นๆ
เติมเน็ตจะให้น้องตายเฮ็ดให้
สวัสดีค่ะคลิปมื้อนี้ก็จบลงเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ยาสปานนะเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ